เดี๋ยวตามมังกีมาเลยเพลงที่นี่พอเข้ามาก็จะเป็นสีครีมมานิลาแล้วก็มีความเทาดำนะคะแล้วก็มีดำมีสีครีมแล้วก็สีดำผสมหน่อยเนาะนะคะโอเคเดี๋ยวมังกี้พามาดูที่นั่งนะคะที่นั่งจะเป็นที่นั่งก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เครื่องยนต์ก็จะเป็นของฟอร์ดเนาะนั่งประจําหมานี้เป็นออโตเมติกเกียร์เนาะเป็นเกียร์ออโตเมติกนะ No this manual มนูเอลไม่ใช่เป็นไฮบริดก t บออ t ตเมติกใช่ค่ะอันนี้ตัวนี้นะคะเป็นแบบเมนูแต่ถ้าเราสามารถที่ต้องการเป็นออโตเมติกแล้วก็สามารถสั่งได้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวมึงกี้นับหนึ่งสองสามสี่มีเยอะมากเลยค่ะเจ็ดแปดประมาณแปดที่นั่งเอ็ดเอ็ดเอ I would say also eight เนาะระบบไฟเขาสวยนะไฟหลุมไฟ นี่ไงระบบไฟอย่างนี้เหมือนที่เมืองไทยเลยอิสราเอลอินไทยสไตล์อิหร่านใช่ไห h shiny shiny อันนริทบี and this is a extra bed also ด้านบนก็จะเป็นเตียงนะคะด้านบน <Yeah. S 1> ด้านบนเป็นเตียงก็สามารถปรับระดับลงมา <Yeah. S 1> เป็นเตียงนอนได้ขนาดด้านบนเป็นเตียงนะบางกี้ยังมีพื้นที่อยู่แต่ถ้าสำหรับใคร mm hmm. ที่ตัวสูงประมาณ180ก็ต้องแบบระวังนิดนึงเย <Yeah. S 1> อะ and in the front is like panorama view as well เนาะอย่าด้านบน ด้านมันก็จะมีหลังคาใหญ่นั่งรู้สึกโฮมมี่นะรู้สึกคอมฟีดใช่ม่นะใช่ค่ะเท็กเกอร์ลุคที่ัวเนี่ยมังคีพามาดูอันนี้ก็จะเป็นรนะบบห้องครัวนะคะอันนี้ก็จะมีเตาแก๊สให้ทั้งหมดสามเอ้ยสองหัวเนาะใช่ค่ะมีเตาแก๊สให้สองอันนี้สวยจังเลยระบบสวยอันนี้เป็นที่เป็นที่ชำาระล้างต่างๆเนาะ mm. เป็นที่ล้างผักล้างอุปกรณ์ต่างๆ <Yeah. S 1> อ่า ตรงนี้ใช่ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ใช่ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศให้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นกันสาดประมาณนี้ color is really cool นะ yeah it's like a creamy and black color มั่กี้ชอบตรงนี้คือเขาคิดถึงเวลาเราจะต้องห้อยผ้าเช็ดหนึงแล้วก็ฟังตรงนี้นะแล้เมั่กี้เปิดให้ดูอันนี้เป็นที่เก็บของว้าวก็เป็นอุปกรณ์ใช่ครับอุปกรณ์ ต่างๆต, uh huh. ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเหมือนกันนะคะอันนี้เหมือนกันเป็นที่เก็บของว้า wow. ว mm hmm. uh huh. ประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ซ่อน yeah, This is the bed อันนี้เป็นที่ปรับเตียงนะคะขึ้นลงใช yeah, <okay>. push ใช่อันนี้ no electricity ครับครับ Good So the entry is like this uh huh. Mirror ใช่ค่ะมีกระจกให้ด้วยแล้วตรงนี้เป็นตู้เย็นออ t มตชใช่ uh, Good c h o i อืเป็นตู้แช่แข็งก็มีให้อ่าน้าบนน่าจะเป็นที่เก็บของแต่มันแค่เปิดให้เราเ่็นได้ให่ไว uh ้ huh. ที่เก็บของ uh huh. ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็สามารถเก็บของได้ uh huh. ต่อไป you have to be careful here yeah this is the steps on this o n e ใช่จะเป็นพื้นที่ต่างระดับเวลาเราขึ้นมาต้องระวังด <They S 1> ้วยนะครับ don't have that uh huh. but um, challenger have that ใช่ค่ะหลยหลายยี่ห้อของรถนอนจะไม่มีนะคะแต่ challenger ต้องระวังนิดนึงลัมซี่ใช่ลัมซีก็คือน่าจะ broken hip เนอะ <laughs> <laughs> ได้ผน so <า> you can close off can you show how it close off ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวมัมก็สามารถปิดประตูตรงนี้ได้พ่งได้ so you can separate from the back and from the b a c kids k bedroom okay you can come in hello you know w h e r Em I a อย่าตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะอือ mm หึ hmm. ถ้าเราปิดประตูต้องการความเป็นส่วนตัวไหม Space, <no? S 2> ใช่มังกี้ตัวเล็กปิดประตูได้สบายเลย I mean usually อือโอเค Yeah. Usually shower is not used to the camper anymore ใช่ค่ะที่ส่วนยุนหุ่ส่วนใหญ่ห้องอาบน้ำเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะเขาจะมีที่อาบน้ำให้ส่วนด้านข้างฝั่งขวามือน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ You go in ย่าอําก่อนนะย่า follow อือโอเคย่า follow เพ่งเทดดิงฮัลโหลตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะโอ้โหมีประตูเลื่อนให้เก็บของเพลงเทดดิงมีบานเลื่อนอือหึ ด้านบนก็จะมีที่ะระบายอากาศให้ด้วยนะคะถ้าต้องการมุงเข้าก็สามารถปิดได้แล้วก็มีที่ no? ใช่อ่างล้างมือก็จะเล็กๆประมาณกระทัดรัดนะคะในกรณีฉุกเฉินแล้วก็มีชับหุ้มนะใช่โอเค I close and then I go in the back I try not to fall over the step <laughs> okay I go out thing <laughs> <laughs> ding and uh, by the way the height below the bed is just fine with me mm -hmm. so you can see 183 <laughs> so this is really special setup no we never have <laughs> <laughs> i think for kids or the, for grown-up kids it's huh? a kid <laughs> then a uh, bed you can pull up pull down mm -hmm. for kids sleeping no i think at the moment you cannot mm -hmm. yeah. so, อันนี้น่าจะเป็น oh, really close up, huh? ถ้าปิดอย่างนี้เด็กๆก็จะมีความเป็นส่วนตัว <Yeah. S 1> uh huh. ถ้าปิดอย่างนี้ What's behind here? ด้านหลังนี้ก็จะเป็นที่น่าจะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าอ่าฮะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า Shoes ใช่แล้ว Yeah this is really different so you can have two plus two นะ I think here a grown up can also sleep in the back. No. Two <laughs> grown, -up, grown ups. I... My size okay, 157. Then, the third one. Then you gonna sleep. This one is a good area for you? I think yeah. it's on the bottom or maybe on the floor. <laughs> <laughs> okay. But the, the, the size is really big, of the, so it feels very spacey. No? Yeah, I know. The, if the colors are brighter, it will, would feel even more spacey. Yes. <laughs> Lots of for so I would feel very comfortable to sit here mm -hmm. in this one. Mm -hmm. Let's take a look outside, huh? Yeah, the Have So that's the 380, no? Mm -hmm. Actually, we look at the price and. Uh, it's uh, really an amazing price, 77K, right? oh, so seventy uh, Euro. Oh, seven K, uh, right? Seven times four, that's two point .5, five million? Uh Yes, 2.5 million. So it's for five people sitting? Oh, uh, long. For five people actually five people are allowed to have a seatbelt. So that's also not so uh, common. Uh -huh. <laughs> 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 สามารถมีผู้โดยสารได้ทั้งหมด5คนนะคะเขามีเซตเขามีเข็มขัดนิรภัยให้ทั้งหมด5ที่โชวรถลย์รถี่ h a h h อทท่นี่น t ่คือทคือที่ที่มีท f ่นี่น o มีนอที่ที่มีที o นี่ y ี่คือทมีอมีอ่น Some ah, Here this probably this is closed, you cannot look. Okay. So this is for the gas. Mm -hmm. So the graphite addition. Mm -hmm. um, you can see here this this is the the setup. It's mm -hmm. a very uncommon setup, so. Yeah, they have everything. The connections. Mm -hmm. Four beers, toilet. Okay, the back. Yeah, that one is uh, that one is uh, no, no, don't do it. Yeah. So yeah. that one is uh, smaller. Ticket mm -hmm. <laughs> yeah, they have, they have everything. Yeah, because they have the two beds in the back, no? Yeah, okay, no, they have everything for, for 70 see how it looks. Yeah. So if you have to want to have a roomy car, mm -hmm. and ah, I think this is for to lift the bed up and down. Ah, okay. Yeah, now I see it. Yeah, so in the back it's not electric, it's like this. Oh, okay. So, pretty simple. Mm -hmm. um A lot of car for money, no? Yeah. The, yeah, the, yeah uh, I mean, a lot of op option. Yeah. And have, uh, is uh, this one also, Marquise, what's this name? Gansard. Gansard. <laughs> and yeah, obviously, plastic windows in this price range. Yeah. Mm -hmm. okay again. Just for you to get the feeling. Final mm -hmm. hey, thoughts. thoughts. And if you like a forge style, no? Yeah. This looks a bit like a uh, forge feeling, like American feeling. Mm hmm Alright. What do you think? If for the budget I have, I think we can buy I kinda like it, you know. yeah. Like not so high budget and they have everything มี <Yep. S 2> ทุกอย่างเลยประมาณ2.5งล้านแล้วมีออปชั่นให้ทุกอย่างเลยบางกี้ชอบมากก็คืออืม yeah if you have สำหรับเงินาาราคานี้มีทุกอย่างบางกี้ถ้ามีเงินนะบางกี้จะซื้อรถคันนี้ well, mm hmm. my opinion is if you have Uh, for people traveling, but o k a l s, <Okay>. <S o for grown-ups or y two <Yeah. S 1> plus two. Mm hmm, mm hmm. And uh, during the day, you want to have space. Yeah, that's a really good option. Yeah, and uh, it's a really aggressive price. Again the quality is yeah, not like super super high. Yeah, for the price. No? Yeah, but for the price is great. So mm. what do we say? Um yeah. Yes, I'm gonna buy. For the low budget like me. Yeah. Okay. Too country. <laughs>